เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราไปดูเรื่องของปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะที่วัดเขาแล้วเขามีการวัดแล้วนะคะ ตอนนี้มีการลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
เหลือเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นนะคะ เท่ากับระดับที่ต่ำสุดในรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ มองเห็นเสาเข็มใต้ฐานตอม่อนะคะ ของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง ทั้งหกตอม่อแล้วค่ะ ขณะที่อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะคะ ทำให้มีหมอกหนาปกคลุมแม่น้ำโขงค่ะ ระดับน้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะคะ ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะ ปริมาณน้ำโขงวัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคาย กรมทรัพยากรน้ำวันนี้นะคะ มีระดับที่เพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นค่ะ ลดลงจากช่วงเดียวกันของเมื่อวานนี้ เจ็ดเซนติเมตร ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ลดต่ำลงมากนะคะ ก็คือมีปริมาณเท่ากับปริมาณน้ำโขงต่ำสุดในรอบ
อืม
ห้าสิบ ปี ซึ่งมีปริมาณต่ำกว่าน้ำโขงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ผ่านมาถึง หนึ่ง เมตรเลยนะคะแล้วก็มีปริมาณที่ต่ำกว่าน้ำโขงเฉลี่ยในรอบ ห้าสิบ ปีประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ
จากการที่ระดับน้ำโขงมีระดับต่ำนะคะทำให้ขณะนี้สามารถมองเห็นเสาเข็มใต้ฐานตอม่อแบบนี้เลยค่ะคือเห็นเลยนะคะของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งค่ะที่ตั้งอยู่ในแม่น้ำโขงทั้งหกตอม่อและยังทำให้ตะแกรงที่ใส่หินเป็นกล่องทำเป็นฐานรองก่อนวางหินของเขื่อนนะคะป้องกันตลิ่งริมฝั่งแม่น้ำโขงโผล่พ้นน้ำโขงแบบนี้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะยังพบว่าน้ำโขงนะคะได้เปลี่ยนสีจากน้ำโขงที่ขุ่นเป็นสีใสแล้วค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ในขณะที่สภาพอากาศที่จังหวัดหนองคายค่ะเริ่มอุ่นขึ้น
ค่ะ
หลังจากที่มีสภาพอากาศหนาวเย็นติดต่อกันมาหลายวันอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสค่ะส่งผลให้มีหมอกหนาแน่นปกคลุมเหนือแม่น้ำโขงเลยค่ะ
ค่ะ